โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัจฉายัง
อาจายัง
มาฆปุณมี
มาฆปุณมี
สัมปตา
สัมปัจจา
มาฆนักขเตนะ
มาฆนัตเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโตยัตถะ
ยุโตยะถะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จาตุรังทิเก
จาตุรังทุเต
สาวกสันนิบาเต
สาวิจักสันนิมาเต
โอวาทปฏิโมกขัง
โอวาทปฏิโมกขัง
สุทิสิ
สุทิสิ
สัทธาหิ
สัทธาหิ
อัฏฐเตระสานิ
อัตตเตระจามิ
สัพเพสังเยวะ
อเกสังเยนะ
ขีนาสวานัง
ขีนาสวานัง
สัพเพเต
สักเคเต
เตหิภิกขุกา
เตหิภิกขุกา
สัพเพปิเต
สเกติเจ
อะนามันติตาวะ
อนามันติตานะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สันติกัง
สันติตัง
อาคตา
อาคตา
เอรุวนี
เอรุวนี
กลันตกะนิวาเป
กาลันติกะนิปาเต
มาฆปุณมิยัง
มาฆปุณยัง
วัฏมานะ
วัฏมานะ
ตัจฉายายะ
ตัจฉายายะ
ตัสมิงจสันนิปาเต
ตัสมิงสัทธนิปาเต
ภะคะวา
ภะคะวา
มะยันทานิ
มะยังวานิ
อิมัง
อิมัง
มาฆปุณมี
มาฆปุณมี
นักขัตตะสมยัง
นักขตะสมยัง
สักการะปฏิสัง
สักการะปฏิสัง
สัมปตา
สัมปตา
ติละปรินิพุตตัมปิ
ติละปฏิตังปิ
ตังภะคะวันตัง
ตังภะคะวันตัง
อนุตตรมานา
อนุตตรมา
อิมัสมิง
อิมัสมิง
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ปฏิภูเต
อธิภูเต
เตทิเย
เตทิเว
อิเมหิ
อิเมหิ
ทีปะทูปะ
ทีปะตูปะ
ปุพาทิสกาเรหิ
ปุพาทิสกาเร
ตังภะคะวันตัง
ตังภะคะวันตัง
ตามิจะ
ตามิจะ
อัฏฐเตระสานิ
อัตถเตระสา
ภิกขุ
พระปุณมี
นักขัตตะสมัยนี้
นักขตะสมัยนี้
ซึ่งคล้ายวัน
ซึ่งคล้ายวัน
จาตุรงคสันนิบาตนั้นแล้ว
จาตุรงคสันนิบาตนั้นแล้ว
มาระลึกนึกถึง
มาระลึกนึกถึง
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
จักเคารพบูชา
จากเคารพบูชา
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
และภิกษุ
และภิกษุ
1,250 องค์นั้น
1,350 องค์
ด้วยสักการะทั้งหลาย
ด้วยสักการะทั้งหลาย
มีธูปเทียน
มีธูปเทียน
และดอกไม้เป็นต้น
และดอกไม้เป็นต้น
เหล่านี้
เหล่านี้
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้
ซึ่งเป็นพยาน
ซึ่งเป็นพยาน
ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
แม้ปรินิพพานนามาแล้วด้วยดี
แม้ปรินิพพานนานมาแล้วด้วยดี
ยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย
ยังเหลือแต่พระคุณทั้งหลาย
จงทรงรับ
จงรับ
สักการะบรรณาการ
สักการะบรรณาการ
คนยากเหล่านี้
คนยากอย่างนี้
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพุทธเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว
ตลอดกาลเป็นนิจเท
ตลอดกาลเป็นนิเทินสาธุ
ิด สาธุ เดี๋ยวให้ท่านประธานในพิธีแล้วก็ส่งต่อไปโยมจุดจะ ทำเป็นพิธี แล้วก็ให้ท่านนายกชัยทิพย์จุดเทียนทางนู้น เทียนชัยตรงนู้นตรงหน้าโยม
ต้นนู้นต้นนู้นต้นใหญ่ ประชาชน
ให้กำลังจุดเลยจุดแล้วก็ส่งต่อให้ญาติโยม
อ๋อถ่ายรูปไง
พอแล้วแหละพอละจุด
เทียนอยู่ตรงนู้นไม่เห็น
ให้จุด นะรอบแรกท่องอิติปิโสนะรอบที่สองท่องสวากขาโตรอบที่สามท่องสุปฏิปันโนนะโยมนะ
หาดีอ่ะจะเอาไปลง YouTube ค่ะ <laughs> อ่า เยอะค่ะเยอะดี <laughs> อันนี้อัดวิดีโอแล้วของพี่
คุณโยม พระสงฆ์จะเดินก่อนแล้วโยมถอยหลังไปตรงนี้หน่อยนะ โยมลงนิดหนึ่ง
ค่ะ
ให้ทางพระนิดหนึ่งนะทางพระก่อนโยมไม่ต้องขยับโยมขยับแค่ตรงนี้อย่างเดียวพอแล้วก็เดินตามกันนะ ตรงนี้มาเดินไปนะ ตรงนี้ก่อนแล้วพระเดินไปนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินหน้าก่อนแล้วโยนหันหน้าไปทางทิศนู้น ป่าเรียงกันครับ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ติสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา